ตอนแรกตอนแรกเอามาสอนไม่ได้สอนอนุบาลนะสอนชั้นปสามเขาก็สอนได้แต่ก็ให้วิชาให้เขาสอนพวกวิชาไอ้อะไรทักษะให้เด็กนะแต่วิชาการก็สอนได้ ทีนี้ ไอ้ต่อมาทางระดับกระทรวงเขากำหนดว่าครูเนี่ย ใครที่จะมาเป็นครูเนี่ยต้องมีวุฒิปริญญาตรี เราก็เลยต้องเอาเขาเลื่อนลงมามาอยู่ดูแลเด็กอนุบาลนะคะ
จบป หก ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ก็อยากเรียนต่อเหมือนกัน แต่ทีนี้ด้วยความที่โรงเรียนม ที่จะเรียนต่อมันอยู่ไกลบ้าน ก็เลยไม่มีโอกาสเรียน แล้วก็ครูใหญ่ที่โรงเรียนเก่าอ่ะ เขาก็เห็นว่า เราอยู่บ้านเฉยๆไม่มีรายได้อะไร ก็เลยให้ไปช่วยสอนที่โรงเรียนครับ
ที่โรงเรียนที่ในหมู่บ้านของคุณครูไพโรจน์นะฮะเขามีโรงเรียนอยู่แล้วก็เพื่อนพี่ก็ไปเป็นผู้อำนวยการอยู่ที่นั่น แล้วพี่ก็ไปเยี่ยมไปหาอะไรเงี้ยก็เห็นครูไพโรจน์เขาสอนเด็กอนุบาลนะคะการสอนก็ใช้ได้นะก็เลยเลยติดต่อมามาสอนที่นี่ค่ะ
ก่อนจะสอนนี่เราก็ถามจากครูใหญ่ก่อน ครูใหญ่ก็จะให้คำแนะนำว่าการสอนเด็กนะ จะต้องสอนแบบนี้แบบนี้ แล้วก็หาหนังสือมาให้อ่าน เกี่ยวกับการสอนเด็ก เราต้องสอนแบบตรงไหนก่อน ตรงไหนก่อน ก็ศึกษาจะศึกษาจากครูใหญ่ ก็อยู่ที่โรงเรียนเก่าที่โรงเรียนวัดคลองตะเคียนนะครับ ก็คิดเวลาแล้วก็คงประมาณ สิบแปด ปีครับ แล้วก็บวกกับที่มาอยู่โรงเรียนวัดสะบัวเขียวนี่อีก ประมาณ สิบเอ็ด ปีปีนี้ครับ
กว่า สามสิบ ปีมาแล้ว ที่ไพโรจน์เชื้ออาศา เดินทางสู่เส้นทางสายอาชีพครู ถึงแม้ร่างกายจะมีความพิการ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหา หรืออุปสรรคต่อการถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับลูกศิษย์ รุ่นแล้วรุ่นเล่า
เราจะทำยังไงจะให้เขา เอ่อ อ่านออกเขียนได้ อย่างเด็กอนุบาลแบบนี้เราก็ ไม่มีอะไรมากใช่ไหมแค่ให้เขาเขียนได้ จำตัวอักษรได้ แค่นี้ก็ก็รู้สึกว่าภูมิใจเลยครับไปล้างเท้าแล้วขึ้นมาอยู่ข้างบนถ้าเล่นอีกทีนี้ครูตีนะเดี๋ยวจะเข้านอนแล้ว เดี๋ยวจะเข้านอนแล้วเห็นไหมเปื้อนแบบนี้จะนอนยังไงเนี่ย เหนือพอแล้วความตั้งใจของผมก็คือผมมีความสามารถความรู้ในตัวมากแค่ไหน ก็พยายามจะถ่ายทอดให้เขามากเท่านั้นนะครับ
ทราบมาก่อนหรือเปล่าที่เขาจบแค่ป หก
ทราบรู้ค่ะ
แล้วยังไงถึงมั่นใจ
ทีนี้ดูดูการทำงานแหละ ว่าเขาเขาใช้ได้เพราะว่าเขามีความมุ่งมั่น เป็นคนที่ ไม่ คือเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นนะฮะ แบบว่า พยายามศึกษาหาความรู้อะไรเงี้ยดู
ไพโรจน์ เชื้ออาศา ไม่เพียงแต่เป็นครูผู้ให้ความรู้เท่านั้น ชายคนนี้ยังอุปการะลูกศิษย์ เป็นผู้ให้โอกาสทางการศึกษา ส่งเสียค่าเล่าเรียน โดยไม่ได้มุ่งหวังสิ่งตอบแทนแต่อย่างใด
อ่าใครอยู่ข้างในอ่าออกมานี่มานั่งลงนี่เลยเหรอ ผมก็สังเกตดูว่าเออเด็กคนนี้เป็น เด็กค่อนข้างที่ ขยัน มีรู้จักรับผิดชอบทางครอบครัวเขามีฐานะค่อนข้างขัดสนนิดหน่อยอย่างเงี้ยผมก็ไปหาพ่อกับแม่เขา บอกว่าเขาจะเรียนต่อเนี่ย เออ จะส่งเขาไหวไหม ถ้าไม่ไหวนี่ผมก็จะช่วยเจเดินไปตรงนู้นไปหยิบไม้กวาดด้ามยาวๆอันนู้นให้ครูหน่อยไหม อยู่ข้างหน้าประตูห้อง อันแรกก็คือยังไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับ คือใจอยากช่วย คือเห็นครอบครัวแล้วเห็นพ่อแม่ ของน้องคนนั้นนะเขาก็เป็นคนดีแล้วก็ใจนึก อยากช่วย ให้เด็กคนนี้มีการศึกษาที่ดีที่สูงครับ
ช่วยแบบว่า เรื่องอุปกรณ์การเรียน ออกค่าเทอมให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราตอบแทนครูเขายังไง
ก็มาช่วยกวาดบ้านถูบ้าน
ทุกทุกอาทิตย์เลย
เว้นอาทิตย์ครับ
เห็นบอกเคยเคยเข้าไปช่วยที่โรงเรียนเนี่ย
เคยครับ
ช่วยอะไรบ้าง
ไปกวาดห้องใส่ น้ำต้นไม้
อะไรที่เราในตัวของครูนะที่เราสามารถเอามาเป็นแบบอย่างได้ไหม
ความขยันแล้วก็ ความอดทน
มีความมุ่งมั่นในการทำงานค่ะ ไม่ไม่ยอมท้อถอยกับชีวิตพยายามศึกษาหาความรู้ตลอดเวลาอะไรเด็กรักค่ะ เขาจะเป็นคนลักษณะใจเย็นพอเด็กจบไปเรียนเขาก็เห็นกลับมาหากันนะ
บางครั้งเด็กเขาทำได้ดีหรือว่าไปได้ดีอย่างเงี้ย เขาก็จะพูดว่าขอบคุณนะ ที่ครูให้ความรู้ กับผม ถ้าไม่มีครู ผมก็คงไม่มีวันนี้ คำพูดเนี่ยครับที่ทำให้ผมมีกำลังใจ
หากเปรียบชีวิตของครูผู้นี้ดั่งเรือจ้าง ก็คงจะไม่ใช่ เพราะเรือจ้างนั้นเมื่อส่งลูกศิษย์ถึงฝั่งแล้ว ก็คงจะหมดหน้าที่ แต่ครูผู้นี้จะขึ้นจากฝั่งเพื่อที่จะส่งลูกศิษย์ให้ไปถึงที่หมายให้ไกลที่สุด
ปัจจัยสำคัญนะฮะ ก็คือ ความตั้งใจของเรา ความตั้งใจที่อยากให้เด็ก เขามีความรู้ครับ ทำดีๆสิครับเดียเดียทำดีๆสิครับ เปื้อนหมดแล้วเนี่ยโอ้เปื้อนหมดเลยทำไงเนี่ย คนเรานะครับเมื่อเกิดมาแล้ว ก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนทั้งนั้น ไม่ว่าจะร่างกายเป็นยังไงก็ตามแต่ถ้าเรามี ความเข้มแข็งในตัวของเราเอง มีกำลังใจ อันนั้นก็จะเป็นแรงทำให้เราเนี่ย ต่อสู้กับอุปสรรคข้างหน้าได้ อย่างสำเร็จ เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่มีลมหายใจ เราก็ต้องสู้ไป ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นเราจะทำได้ ดีมากน้อยแค่ไหนเราก็ต้องลองทำดู